สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะมา unbox นะครับ KASA นะฮะ เป็นกล่องสุ่มนะครับของค่ายเดียวกับ Mr. Bone นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นการ์ดกันก่อน นี่นะฮะสั่งมานะครับ ก็ใหม่ในซีลเลย ก็อย่างเดิมครับ เราก็จะมาดู ลุ้น secret กันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดบล็อกกันเลย นะครับ ปึ๊บก็ให้ ไปกันแบบนี้เลยครับ ลุ้นมากนะฮะกล่องมีบุบนิดหน่อยนะ ตัวนี้นะ แต่ว่าไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า ข้างในไม่ได้เสียหายอะไรมากอยู่แล้วนะครับ เปิดให้ดูเลยนะเพราะว่าอันนี้กล่องนิดหน่อยนะครับ มุม KASA นะครับ จะมาลุ้นกันว่าได้ secret หรือไม่ นะ เปิดลุ้นกันเลย ก็ น้อง KASA นี้นะฮะ แบ่งเป็น9บล็อกเล็กนะครับในกล่องใหญ่นี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะเปิดการ์ดกันก่อนว่าเราจะได้อะไรบ้าง นะครับ นี่นะ ง่ายๆนะครับเราจะไปลุ้นกันว่าเราได้อะไรบ้าง ลุ้นการ์ดกันทีละตัวนะแล้วค่อยมาเปิด ดูกันว่าจะได้อะไร อู้ นี่นะฮะกล่องแรกเลยครับ เปิดให้ดูกันนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันหนักไหม เช็คใต้ตูดมาเช็คการ์ดกัน ถามว่าหวังอยากได้ secret ไหมนะ มันก็อยากได้อยู่แล้วเราเวลาเราเปิดใช่ไหม แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรถึงไม่ได้เราก็เก็บเพราะว่างานมันสวยน้องมันน่ารักมาก นะครับลุ้นอันปึ๊บก็ให้ปึ้งอะไรเอ่ย อ๋อนี่น้องอะไรเอ่ย น้องผมมองไม่เห็น Nightmare Bear นะฮะ คือชอบ character ของคอลเลคชันนี้มากนะครับเพราะว่า character เนี่ย เดี๋ยวเราไปเปิดรีวิวตอนไหนนี่กล่องดีกว่าอันนี้เราแค่เช็คการ์ดกันก่อน นะครับกล่องแรกนะผ่านไป กล่องที่สอง นะครับ แบบนึงนะ กล่องที่สองนะเมื่อกี้พอดีมีสายเข้าก็อ่ะ ไม่เป็นไรเราก็ตัดต่อวิดีโอเอา กล่องที่สองเรามาลุ้นการ์ดกันนะครับ ตึ้งเลยนี่อันนี้เป็นน้อง เจ้าหญิง นะครับกล่องที่2ผ่านไป กล่องที่3กล่องที่3แน่นๆอันนี้ผมเดาได้เลยไม่รู้ แต่ว่าเคยเปิดแล้วเนี่ย ตอนนี้นะออกไปแล้วก็คือน้องนี้กับน้องนี้นะฮะแต่กล่องนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นน้องซาลาเปาเอ้ยไม่ใช่ซาลาเปา น้องผี แต่หน้ากากที่มันปิดผมให้คล้ายๆซาลาเปาผมเลยเรียกน้องซาลาเปา อื้อหือกาวค่อนข้างแข็งนะ ค่อนข้างหนาพูดง่ายๆ ก็คือสั่งจากร้านนี้นะครับรับประกันได้เลยว่าไม่มีการเปิด เช็คก่อนแน่นอนเพราะดูจากกาวแล้วเนี่ยไม่ได้มาแปะทีหลังแล้วก็เขาซีลที่กล่องใหญ่มา นี่น้องอีกาน้องอีกานะครับ กล่องที่3ผ่านไป กล่องที่4แน่นๆเหมือนกัน เมื่อกี้อีกาแล้วใช่ไหมอันนี้ซาลาเปาป่ะ ปึ๊บให้ปึ๊บ โอเค คือผมจะเช็คก่อนนี้คือเช็คการ์ดตัวไหนที่ยังไม่ได้นะครับแต่บางทีเนี่ยผมไปสุ่มมาบ้างแล้ว นะครับ นี่น่าจะเป็นน้องซาลาเปาอย่างที่คิดไว้นะฮะใช่ไม่มีผิดเพี้ยนนะฮะ ดูการ์ดเห็นไหมน้องนะน้องผี น้องผีนะ น้องผีกล่องที่4นะครับ เหลืออีก5กล่อง ต่อไปกล่องที่5ให้ดูก่อนนะตอนนี้ที่เราได้ไปแล้วคือน้องผี ไม่ใช่น้องพูดผิดนะฮะน้องอีกา น้องหน้าผีน้องไนท์แมร์นะหน้าหมีแล้วก็เจ้าสาวนะตอนนี้เหลืออยู่อีก5ตัวนี้นะครับ กล่องที่5เรามาลุ้นกัน ปึ๊บ อึ๊บ ปึ้งหายนี่ อันนี้ผมไม่รู้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ อะไรเนี่ยมองไม่เห็นจริงๆครับ ผมเรียกว่าน้องเมดแล้วกันน้องเมดนะ กล่องที่5ผ่านไปนะครับ4กล่องสุดท้ายโอ้ยกระดาษ คือเดี๋ยวนี้กล่องสุ่มนะฮะ คือถ้าเราจะบอกว่าเราไปชั่งน้ำไปเทียบน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวนี้ มันไม่เหมือนเดิมแล้วก็ คือไม่ใช่ไม่เหมือนเดิม บางคอลเลกชันหรือยี่ห้ออื่นเนี่ย เขาใช้วิธีคือใส่ไอเนี่ย ซองกันชื้นหนาๆนะฮะ หรือหนักๆเนี่ยแน่นๆไว้ ทีเนี้ยถามว่าจะเช็คน้ำหนักได้ไหมเนี่ยมันอ้างอิงอะไรไม่ได้เลย อยู่ที่ดวงล้วนๆฮะแล้วก็กล่องต่อไป อันนี้เช่นกันแล้วก็คืองานเนี้ยตัวมันใหญ่มันแทบจะแนบสนิทกับทั้งกล่องแล้ว เราก็เขย่าไปจริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกในความคิดผมนะปึ้งนี่ตัวนี้ น้องโจ๊กเกอร์ นะผมเรียกโจ๊กเกอร์นะแต่จริงๆแล้ว โอเค แฮร์รี่ควีน เรียกว่า โอเค6กล่อง ผมเดาแหละว่าคงไม่เจอ secret ไม่โชคดีเหมือนพี่คนอื่นหรอกเพราะว่า พี่คนอื่นนะไม่รู้ว่าเปิดเจอ secret กระจัดกระจายไปหมด นะอันนี้คือผมก็มาลุ้นนั่นแหละแต่ว่าถามว่าเก็บก็เก็บนะ เก็บเพราะว่างานน้องจริงๆมันสวยเดี๋ยวเราจะไปรีวิวในคลิปให้ดูว่า นี่อันนี้นะฮะไม่ใช่ secret นะตัวนี้จะเป็นเทพ แห่งความตาย เดสโซนะครับ งานน้องอ่ะมันน่ารักคือไอตัวหน้ากากเนี่ยมันบ่งบอกว่าแบบ เรานะ ต้องใส่หน้ากากเพื่อที่จะให้คนอื่นกลัวหรือเป็นการ keep character ถ้าเปิดหน้ากากออกมาเนี่ย หน้าน้องมันจะ ร้องไห้นะครับ กล่องที่8นะใกล้แล้วตอนนี้นะครับเราอัปเดตให้ดูเราได้เป็น1 2นะครับ3 4นะครับ5นะครับ6 7นะครับเหลือ8กับ9นี้นะซึ่งผมเดาว่าคงเป็น8กับ9นี้ secret คงไม่ออกแน่นอนอยู่แล้ว ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง อ้าวทำไมกล่องนี้มันเป็นอย่างนี้วะอ๋อ ผมหาที่เปิดไม่เจอ นะครับปึ้งกล่องที่8นะ เนี่ยเห็นไหมมันใส่ซองกันชื้นมาเยอะแยะจังเลย น่าจะไม่ ผิดพลาดจากที่นี่ นะครับคีโอพาตา นั่นหมายความว่ากล่องสุดท้ายจะเป็นน้องลูกโป่งนะครับ ตึ้งนี่ ดูแล้วคงไม่ผิดพลาดประการใดนี่นะฮะเช็คให้ดูแล้วสุดท้ายคือ นี่เอาแล้วอันนี้นี่นะฮะออกหมดแล้วนะแต่ตัวนี้นะเหลือน้องลูกโป่งตัวสุดท้ายซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นตัว ที่คนอยากได้กันเยอะตัวตึงอะตัวตึง มาโอ้ยกาวทำไมมันเหมือนกับว่า อันนี้แปลกนะอันนี้ผมไม่ได้ล่วงเกินหรือก้าวล่วงเลยนะ แต่ว่ากาวมันดู นะฮะ มัน สองกล่องนี้มันกาวมันแปลกๆนะ นี่นะฮะ ไม่เป็นไรผมไม่คิดมากแล้ว พอซื้อมาเก็บอยู่แล้ว สุดท้ายก็คงนี่เห็นไหม บางกล่องนะเขาใส่แบบซองกันชื้นมาสองซอง แนบแน่นเหลือเกินนะครับไม่มีผิดพลาดประการใด ซึ่งน้องลูกโป่งนะฮะเพราะผมเห็นในตัวนี้แหละ ไอ้แกน กลางนะครับ สรุปสุดท้าย ยกบล็อก น้องคาซ่านะก็คือเราก็ได้ทั้งหมด9ตัว นะครับแล้วก็ ไม่มีผิดพลาดประการใดว่าซ้ำหรือนู่นนี่นั่นนะหรือไม่มีผิดพลาดประการใดคือ เราไม่ได้ secret นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนที่ผมเปิดมาได้ตอนที่ผมสุ่มไปนะ3ตัวที่ผมมีอยู่ ตอนนี้ นะครับ เปิดกันสดๆเนี่ยแหละ ตึ๊ก มีน้องผี นะ น้องคีโอพัตตา นะครับแล้วน้องลูกโป่ง เอ้ยหยิบยาก ปุ๊บแป๊บนึงนะครับ นี่น้องลูกโป่ง3ตัวที่ผมได้มานะ มีน้องลูกโป่ง อันนี้คือผมไปสุ่มเล่นมานะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะได้ตัวตึงน้องลูกโป่ง แล้วก็น้องผี แล้วก็น้องคีโอพัตตาเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งก็คือตอน เปิดกล่องน้องนะครับ อันนี้คือเราแค่ unbox ดูการ์ดกันเฉยๆ เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเพราะว่า น้องงานค่อนข้างสวยนะ น้องคีโอพัตตานี่ลองดูเห็นไหมคีโอพัตตา ดึง คืออย่างที่บอกฮะเนี่ยหน้ากากนะ หรือแม้กระทั่งผีนะ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราไม่เปิดหน้ากากเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยว่า น้องเนี่ย มันหน้าตาคือร้องไห้อยู่ มีตัวลูกโป่งนี่มีคนชอบเยอะมากนะผมได้ซ้ำแล้วเดี๋ยวผมก็ไปปล่อย เช็คการ์ดแล้วไปปล่อยเพราะตัวนี้ผมได้ซ้ำมา นี่ดูนะฮะ เนี่ย character คือแบบว่า ดูภายนอกฉันน่ากลัวนะ แต่ถ้าเกิดดูภายในเปิดหน้ากากปุ๊บเนี่ยน้องร้องไห้หน้าตาน่ารักมากและสเกลค่อนข้างใหญ่นะถ้าเทียบกับเนี่ยกำปั้นผมเห็นไหม ตัวใหญ่เลยนะ ใช่ไหมฮะ ที่สำคัญคือ งานน้องค่อนข้าง detail คือค่อนข้างสวยงามนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงสี ของกระโปรงเนี่ยเขาก็ดูให้มันเก่าๆนะไม่ใช่ว่ามือเราไปจับแล้วมันเก่านะ ตอนแรกผมก็ตกใจเอ้ยมันเก่าจังแต่เขาตั้งใจทำสีให้มันเก่า แต่ดูหน้าตาน้องน้องค่อนข้างน่ารัก ไฟส่อง ใช่ไหมฮะ ใส่หน้ากากไปก็คือ keep character ว่านี่เห็นไหม น่ากลัวนะ <laughs> คอนเซปต์ดีครับคอนเซปต์ดี ก็คือเป็นของเล่นที่น่าสะสมนะใครชอบก็ ลอง ซื้อหามาเป็น นี่ดูน้องถือลูกโป่ง นะฮะแต่ลูกโป่งตัวเนี้ยมันจะเป็นแกนเหมือนแกนเหล็กดัดได้ ต้องไอ้นี่ดีๆหน่อยไม่งั้นหลุดซึ่งตัวเนี้ยเป็นพลาสติก นะ ถ้าร่วงมันอาจจะมีการ แตกได้ซึ่งผมทำร่วงบ่อยมากก็จัดวางท่าให้ดีๆน้องยืนได้ ให้ลูกโป่งช่วยค้ำไปก็ว่ากันไป นะดูแต่หน้าครับ ส่วนคลีโอพัตราอันนี้คือ ซ้ำนะเดี๋ยวผมคงไป นี่แหละ นะครับอุปกรณ์เนี่ยตัวนี้ มีคาถา หน้ากากเห็นไหมดูน้องดิ เนี่ย หน้าตาน้องน่ารักมากซื้อฉันเถอะเห็นไหมฉันน่ารักขนาดนี้ โอ้ถ้าไม่ซื้อฉันก็ไม่เป็นไรเพราะฉันมีความเท่อยู่แล้วฮ่าๆนะก็ว่ากันไป <laughs> อ่ะ ต่อไปน้องผีน้องผีให้ดูหน่อยตัวเนี้ยค่อนข้างใหญ่ แต่ตัวนี้จะแปลกนะ คือคาถาไม่ได้ยัดเข้าไปในมือแต่ว่ามันจะมีเขาเรียกว่าจอย นะครับหรือมันที่เป็นสลักสลักเสียบเข้าไปให้มันดูแน่นมันก็จะคงที่ นะครับ น้องผี ไม่น้องผีมา น้องผีน้องผี โอเค น้องผีเนี่ยผมต้องใช้ ถ้าใครจะใส่ในตู้โชว์เล็กๆเนี่ยต้องใช้พวกกาวเขาเรียกกาวซิลิโคนเหรอ นะฮะยึดให้มันยืนอยู่เพราะว่า น้องเนี่ยค่อนข้างหัวมีน้ำหนัก เพราะมันยืนแล้วเนี่ยมันจะล้มได้ จะทำให้โมเดลเสียหายหรือเนี่ยผมต้อง มันยืนแหละ แต่ น้องจะมีอันนี้นี่จะงอยผม นะครับต้องเอาจะงอยผมออกก่อน เพราะว่าจะงอยผมจะไปยึดกับผมอีกทีแน่น้องเป็นหน้าผีดูเหมือนซาลาเปาอะ ทุกจอยจะเป็นแม่เหล็กไอ้นี่นะเดี๋ยวนี่เห็นไหมได้ยินเสียงแก๊บไหม แม่เหล็ก เปิดดูนี่น้องหน้าตาน่ารัก เห็นไหมฉันน่ารักขนาดนี้ช่วยกันซื้อเถอะอันนี้เป็นดินน้ำมันที่ผมใช้ยึดนะไม่งั้นน้องจะเสียครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กจอยผมก็ตึ๊กเข้าไปน้องก็จะติดเลย ตึ๊กเข้าไปเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ แล้วก็ซาลาเปาครอบเข้าไปแต่ก่อนครอบต้องเอาจอยจะงอยผมออกก่อนแล้วก็ค่อยใส่ไปอีกทีนึงเพราะว่า มันจะมีตัวนี้เห็นไหม ช่องให้ใส่ผมหรือท่านจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ก็ยืนอย่างนี้น้องมันก็น่ารักอยู่แล้วล่ะเห็นไหม ผมว่างานนี้เป็นงานที่น่าสะสมนะรายละเอียดดีแล้วก็พวก texture เนี่ย ก็คล้ายๆคอนเซปต์กับ Mr. Bone แหละเพราะเป็นค่ายเดียวกันแต่นี่จะมาในเวอร์ชั่นผู้หญิง นะ ยืนคู่กันได้เล่นคู่กันได้และเดี๋ยวผมจะให้ดูในท้ายคลิปนะที่ผมถ่ายรูปเก็บเอาไว้ เนี่ยฮะน้อง น่าสงสารไหมฉันไม่น่ารักตรงไหนดูสิพอฉันใส่หน้ากากไปฉันก็น่ากลัวเงา อะไรของคุณเนี่ย <laughs> ปิดบังใบหน้าที่ร้องไห้นะครับ ซ่อนเร้น ซ่อนเร้น นั่นแหละคอนเซปต์มันอะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงบรรยายไงแต่คือมันดี ผมว่ามันดีใช้ได้เลย ก็อย่างที่บอกนะฮะพอเปิดมา3ตัวที่ซ้ำเดี๋ยว3ตัวนี้ผมคงได้ไปลงขายนะครับ เพราะว่าแต่ก็คือจากที่สังเกตในกลุ่มเนี่ยคนไม่รู้ว่าไม่ค่อยนิยมกันหรืออย่างไรนะเพราะว่าน้องค่อนข้างราคาสูงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมก็ว่ามันไม่สูงนะถ้าเทียบกับมิสเตอร์โบนถูกไหมคนที่เก็บน่ากลัวไหมฉันเป็นผีมาหลอกแกนะแหมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ฮะงานคาซ่านะครับสำหรับใครที่ชอบนะดูดิถ้าเทียบกับมือเนี่ยตัวนี้ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นตัวตึงนะน้องลูกโป่งเนี่ยคนชอบกันเยอะนะถือลูกโป่งก็ราคาค่อนข้างสูงเลยนะที่เห็นลงขายกันแต่ไม่ต้องห่วงครับผมขายทีไรรับประกัน5นาทีไปแน่ <laughs> นี่เท่ากำปั้นนะอันนี้ก็รีวิวกันสนุกสนุกพูดคุยกันนะครับสำหรับผมก็ขอขอบคุณนะครับถ้าเกิดคนที่เข้ามาดูและรับชมช่องผมนะก็ผมเป็นช่องน้องใหม่นะแล้วก็อยากฝากเนื้อฝากตัวด้วยใครที่จะอยากติดตามงานโมเดลการ์ตูนเรื่องอื่นที่ไม่ใช่อาร์ตทอยหรืออะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาแนะนำติชมได้นะครับส่วนวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ขอโทษไว้ณที่นี้นะครับฝากเนื้อฝากตัวสำหรับช่อง YouTube น้องใหม่นะฮะสำหรับการรีวิวของเล่นวันนี้นะครับผมน้องคาซ่านะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีครับ